คุณเชื่อไหมครับ ว่าคนรวยจำนวนมากเกษียณอย่างไม่เป็นสุข พวกเขามีเงินเหลือเฟือ แต่กลับรู้สึกว่างเปล่า เหงา และป่วยไข้ ความจริงก็คือ การเกษียณที่มีความสุขไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการเตรียมพร้อมสำหรับชีวิตหลังเลิกทำงาน ถ้าคุณเตรียมแค่เงิน แต่ลืมเตรียมสุขภาพ ความสัมพันธ์ และเป้าหมายชีวิต ความมั่งคั่งของคุณก็จะไม่มีความหมายทันทีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 5 ข้อการเงิน ฉลาดเกษียณนะครับ การเกษียณคือโครงการระยะยาวที่ต้องมีการวางแผนที่ครอบคลุมทุกมิติ ทั้งการเงิน สุขภาพ และจิตใจ คุณต้องเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อถึงวันนั้น คุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีอิสระอย่างแท้จริงครับ วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 5 สิ่งที่ควรทำทันที ถ้าอยากเกษียณอย่างมีความสุข ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้นักวางแผนการเงินมืออาชีพ สร้างชีวิตที่สมบูรณ์แบบหลังเลิกทำงานครับ สิ่งที่ควรทำที่ 1 หัวใจของการเงินเกษียณ 1. กำหนดเป้าหมายรายจ่ายเกษียณที่ชัดเจน ความสุขทางการเงินในวัยเกษียณ คือความมั่นใจว่าเงินจะไม่หมดก่อนชีวิตครับ และความมั่นใจจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน สิ่งที่ต้องทำ คุณต้องรู้ว่าเมื่อเกษียณแล้ว คุณต้องใช้เงินต่อเดือนเท่าไหร่ เช่น 30,000 บาทต่อเดือน เมื่อได้ตัวเลขนี้แล้ว คุณจะสามารถคำนวณตัวเลขมหัศจรรย์ Magic Number ที่คุณต้องมีในพอร์ตลงทุน เพื่อใช้กฎ 4%ในการดึงเงินมาใช้ได้อย่างปลอดภัย การมีตัวเลขที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณประเมินได้ว่า การออมและการลงทุนของคุณในปัจจุบันนั้น เพียงพอหรือไม่ แนวทางแก้ไขที่ชาญฉลาด เริ่มจากการบันทึกค่าใช้จ่ายในปัจจุบัน และตัดรายการหนี้สินที่คุณตั้งใจจะจ่ายหมดก่อนเกษียณออกไป ตั้งเป้าหมายการลงทุนอัตโนมัติให้พุ่งชนตัวเลขนั้น ให้มองว่าการตั้งเป้าหมายคือการสร้างเข็มทิศที่นำพาเงินของคุณไปสู่จุดหมายอย่างแม่นยำครับ สิ่งที่ควรทำที่ 2 สินทรัพย์ที่แท้จริง 2. สร้างสุขภาพให้เป็นสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุด เงินเกษียณของคุณจะไม่มีความหมายเลย ถ้าคุณต้องใช้มันทั้งหมดไปกับค่ารักษาพยาบาลครับ สิ่งที่ต้องทำ การลงทุนด้านสุขภาพในวันนี้ คือการประหยัดเงินค่ารักษาพยาบาลในอนาคต และเป็นการยืดอายุการใช้งานของเงินเกษียณของทุนอย่างแท้จริง คุณต้องบล็อกเวลาสำหรับการออกกำลังกาย สัปดาห์ละ 3-4 ครั้ง ให้เหมือนกับการเข้าประชุมสำคัญ และตรวจสอบประกันสุขภาพและประกันโรคร้ายแรง ให้แน่ใจว่าครอบคลุมค่าใช้จ่ายได้ดี แนวทางแก้ไขที่ชาญฉลาด อย่ารอให้เกษียณแล้วค่อยเริ่มออกกำลังกาย ให้เริ่มทันที จงมองว่าค่าใช้จ่ายในการเข้ายิมหรืออาหารที่ดี คือการลงทุนแบบมีปันผล ที่จ่ายคืนคุณเป็นสุขภาพที่ดี และไม่ต้องใช้เงินบำนาญไปกับโรงพยาบาล สุขภาพที่ดีคืออิสรภาพทางการเงินที่แท้จริงครับ สิ่งที่ควรทำที่ 3 การเตรียมใจ 3. ค้นหาความหมายใหม่ Purpose หลังเลิกทำงาน สิ่งที่ทำให้คนจำนวนมากเกษียณอย่างไม่มีความสุข คือการสูญเสียตัวตน ทันทีที่พวกเขาไม่มีตำแหน่ง หน้าที่การงานเดิมอีกต่อไป สิ่งที่ต้องทำ มนุษย์ทุกคนต้องการรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและเป็นประโยชน์ คุณต้องเริ่มหางานอดิเรกที่มีความหมาย ที่คุณสามารถทำได้โดยไม่หวังผลตอบแทนทางการเงิน เช่น การสอน งานอาสาสมัคร การทำสวน หรือการศึกษาภาษาใหม่ อย่ารอให้ถึงวันเกษียณแล้วค่อยคิดว่าฉันจะทำอะไรต่อ เพราะคุณจะเสียเวลาไปกับความว่างเปล่า แนวทางแก้ไขที่ชาญฉลาด ให้เริ่มต้นทำงานอดิเรกที่มีความสุข ที่คุณเคยทำตอนเป็นเด็ก หรือใช้ทักษะจากงานประจำของคุณในการช่วยเหลือชุมชนในรูปแบบอาสาสมัคร ให้มองว่านี่คือการสร้างสินทรัพย์ทางจิตใจ ที่จะช่วยเติมเต็มชีวิตของคุณเมื่อรายได้หลักหายไปครับ สิ่งที่ควรทำที่ 4 กำจัดความเสี่ยงที่ทำลายเงิน 4. เคลียร์หนี้สินดอกเบี้ยสูงให้หมดก่อนเกษียณ 5 ปี การเข้าสู่วัยเกษียณพร้อมกับหนี้บัตรเครดิต หนี้ส่วนบุคคล หรือแม้แต่หนี้รถยนต์ คือการรับประกันว่ากระแสเงินสดของคุณจะตึงเครียดทันที สิ่งที่ต้องทำ เป้าหมายคือการเกษียณโดยมีหนี้สินเป็นศูนย์ ยกเว้นหนี้บ้านที่อาจเหลือเล็กน้อย และสามารถบริหารจัดการได้ หนี้สินดอกเบี้ยสูงจะทำลายเงินบำนาญของคุณ เพราะเงินส่วนนั้นต้องถูกนำไปจ่ายดอกเบี้ย แทนที่จะเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข แนวทางแก้ไขที่ชาญฉลาด สร้างแผนการชำระหนี้เชิงรุก เช่น การจ่ายเงินก้อนเล็กๆ เพิ่มเข้าไปทุกเดือน ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าหนี้สินต้องหมดก่อนที่คุณจะได้รับเงินเดือนสุดท้ายอย่างน้อย 5 ปี เพื่อให้เงินก้อนสุดท้ายที่ออกจากงาน สามารถนำไปลงทุนหรือใช้จ่ายได้อย่างเต็มที่หนี้สินเป็นศูนย์ คือ อิสรภาพทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวัยเกษียณครับ สิ่งที่ควรทำที่ 5 การลงทุนในความสัมพันธ์และเครือข่ายทางสังคม ความโดดเดี่ยวคือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้สูงอายุไม่มีความสุข แม้จะมีเงินทองมากมายก็ตามครับ สิ่งที่ต้องทำเพื่อนร่วมงานของคุณอาจไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมชีวิตในวัยเกษียณเสมอไป คุณต้องเริ่มสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ ที่คุณสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้หลังเลิกทำงาน ให้เวลากับคู่ชีวิต ครอบครัว และเพื่อนสนิทที่มีแนวคิดหรือความสนใจคล้ายๆกัน เช่น กลุ่มนักปั่นจักรยาน ชมรมเดินป่า กลุ่มอ่านหนังสือ แนวทางแก้ไขที่ชาญฉลาด กำหนดเวลาคุณภาพที่แน่นอนในแต่ละสัปดาห์ เพื่อใช้กับคนรักและเพื่อนสนิท ให้มองว่าการลงทุนในความสัมพันธ์ คือการสร้างเงินปันผลทางอารมณ์ ที่จะค้ำจุนคุณในวันที่คุณไม่มีรายได้จากงานอีกต่อไป ความสัมพันธ์ที่ดีคือเบี้ยบำนาญทางสังคมที่มีมูลค่าสูงกว่าเงินครับ การเกษียณอย่างมีความสุข คือผลรวมของการเตรียมพร้อมทั้งร่างกาย จิตใจ และกระเป๋าสตางค์ครับ เมื่อคุณทำตาม 5 สิ่งนี้อย่างตั้งใจ คุณจะสามารถก้าวเข้าสู่วัยเกษียณด้วยความมั่นใจ และรู้สึกเติมเต็มในทุกๆวันครับ เมื่อคุณกำหนดเป้าหมายทางการเงินชัดเจน เมื่อคุณสร้างสุขภาพเป็นสินทรัพย์ และเมื่อคุณค้นพบความหมายใหม่ให้กับชีวิต คุณก็ได้สร้างแผนการเกษียณที่สมบูรณ์แบบแล้วครับ ขอให้คุณเริ่มทำ 5 สิ่งนี้ทันทีนะครับ อย่าปล่อยให้การเตรียมพร้อมเป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ เพราะการเกษียณอย่างมีความสุข เริ่มต้นที่การตัดสินใจในวันนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ 5 สิ่งที่ควรทำทันที ถ้าอยากเกษียณอย่างมีความสุข สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ 1. กำหนดเป้าหมายรายจ่ายเกษียณที่ชัดเจน 2. สร้างสุขภาพให้เป็นสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุด 3. ค้นหาความหมายใหม่ Purpose หลังเลิกทำงาน 4. เคลียร์หนี้สินดอกเบี้ยสูงให้หมดก่อนเกษียณ 5 ปี 5. ลงทุนในความสัมพันธ์ และเครือข่ายทางสังคม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ